จำไว้เลยนะเป็นพ่อค้านะลูกค้าคือพระเจ้าของเราอย่าไปยิงข้อนี้สำคัญลูกค้ามาให้ตังเราเนี่ยเราต้องรับขอบคุณเขาย้งกุยช่าย ตลาดพลูแป้งบางเหนียวนุ่มหนึบรับประกันคุณภาพความอร่อยขายมา 25 ปีแล้ว ผมชื่อนายยงขายกุยช่ายอยู่ที่สำเพ็ง
เมื่อก่อนขายอะไรมาก่อน
ที่ขายผ้าในสำเพ็งเนี่ย
อยู่ที่นี่มาโดยตลอดทำเพลงมาโดยตลอด
อยู่ในนี้โดยตลอดตั้งแต่พ.ศ. 2519
แล้วนึกยังไงถึงจะมาขายกุยช่ายครับ
ก็มัน ไม่มีใครเขาจ้างแล้วไง เราก็ต้องหาทางแบบว่า จะทำยังไงดีให้เราอยู่รอดไปวันวันหนึ่งใช่ไหมอะไรที่ว่ามันในตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วแบบคนชอบนิยมกินกัน ก็เลยหันมาเลือกแบบกุยช่ายตลาดพลูแล้วก็อร่อย
เป็นสูตรที่คิดค้นเองมาแบบ20 กว่าปีแล้ว
มากกว่า 20 กว่าปีตั้งแต่สมัยอาม่านู่นน่ะ
ก่อนหน้านี้ขายที่ไหนมาบ้างคะ
ขายสำเพ็งเนี่ยฮะ เข็นไปเข็นมาในซอยเนี่ยในซอยสำเพ็งเนี่ย แล้วก็คลองถมมั่งพาหุรัดมั่ง
เปลี่ยนไปตรงไหนก็
สะพานหันมั่ง ตอนนี้มาได้ที่ตรงนี้อายุเยอะแล้วก็แบบว่ามันไม่ไหวอะ
สูตรนี้ปรับปรุงมาได้ตลอดไหมคะ
ต้องปรับปรุงเนี่ยนะพอได้ที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ถ้าอร่อยแล้วก็อยู่กับที่ถ้าไปเปลี่ยนสูตรใหม่ก็คือว่าลูกค้าทานแล้วจะรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
ช่ายมีอะไรบ้างรสอะไรบ้างครับ
ก็มันมีทั้งหมด4รสนะมันมีรสเผือกรสมันแก้วรสหน่อไม้แล้วก็รสกุยช่าย
รสไหนขายดีสุดคะ
มีกุยช่ายขายดีที่สุดรองมาก็มีเผือกแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มันแก้ว
จุดเด่นของสินค้าของทางลุงนี่คืออะไร
แป้งจะต้องบางแล้วก็นุ่มไส้จะต้องเยอะน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านโดยตรงเลยเนื้อน้ำจิ้มก็ต้องแบบว่าออกหวานออกเปรี้ยวหน่อยถ้าไม่ใส่ตู้เย็นนะก็ได้วันหนึ่งนะถ้าข้ามคืนก็ต้องใส่ตู้เย็นอยู่ได้3
เก็บได้กี่วันคะ
วัน
ในช่วงสถานการณ์โควิดเป็นไงบ้างคะ
อย่าให้พูดเลย ลงมาเยอะเลยแย่เกือบแย่เลยอ่ะวันธรรมดาผมขายนะเมื่อก่อนก่อนโควิดนะวันละ600 ลูก ตอนนี้เหลือวันละ200บางทีท้อเหมือนกันนะฮะ
แล้วเราจัดการความรู้สึกนั้นยังไงคะ
พวกนี้ต้องใช้ความทนความพยายาม แล้วก็พวกขาประจำก็ บางวันก็มาบางวันก็ไม่ได้มาถ้าไม่มาก็ช้าหน่อยถ้าบางวันมาก็หมดเร็วหน่อย
ค่ะมีอะไรอยากจะขอบคุณลูกค้าที่เคยมาซื้อมาทานไหมคะ
อ๋อ จ้าก็ขอบคุณพวกลูกค้าที่มาอุดหนุนเป็นประจำนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ลูกค้าผมก็แย่เหมือนกันใช่ไหมลูกค้าคุณจำไว้เลยนะเป็นพ่อค้านะลูกค้าคือพระเจ้าของเรา ก็เอาเงินมาให้เราเราต้องรับอย่าไปยิง ข้อนี้สำคัญลูกค้ามาให้ตังเราเนี่ยเราต้องรับ ขอบคุณเขาร้านอยู่ตรงถนนจักรวรรดิฮะ อยู่หน้าเซเว่นแต่ตอนนี้เซเว่นเขาปิดไปแล้วนะ ตรงป้ายรถเมล์ ที่จะไปทางสะพานพระปกเกล้าชื่อร้านย้งกุยช่ายนะครับเบอร์โทรศัพท์ 090-658-9745 นะครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงจนถึง 4 โมงเย็นเนี่ยปิดเฉพาะวันจันทร์แป้งบางไส้เยอะเหนียวนุ่มหนึบ รับรอง